นะทางแชมป์ภาคใต้เสื้อสีแดงนะครับดูง่ายๆแชมป์ภาคใต้เจอกับ กาญจนบุรีครับแชมป์ประเทศไทย คุณอภิเดชภูประดิษฐ์ เคยสู้กันมาหลายหนนะครับบางครั้งก็ชนะครับทางด้าน อภิเดชนะฮะเคยชนะเหมือนกัน
มันก็ต้อง อยู่ที่จังหวะนะครับอาจารย์นะ
ใช่
แต่รอบวันสำหรับวันนี้ดูที่ว่าใครจะจังหวะดีกว่าใคร
ถ้าถ้าถ้า ถ้าไม่พลาดจังหวะก็แล้วไป
ถ้าพร้อมแล้วกรรมการ กดนาฬิกาแล้วก็วิ่งขึ้นแล้วก็ลั่นเข็มขัดให้เรียบร้อยกรรมการดูให้ดีพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปได้เลย ไปแล้วอภิเดช ภูประดิษฐ์เวียงศักดิ์สัมพันธวสินไม่มีการเคลมประกันไม่มีการเคลมใครเจ็บใครป่วยใครโดนชนตามสบายใจเถิดไปแล้วอัดไปเต็มเหนียว แล้วลงไปในห้วยหนองคลองบึง
เขาจะตัดลายออกตัดไอ้นี้ออกแล้วแล้วโดนัท
เอาเกียร์เอาเกียร์ก่อนเอาเกียร์ก่อนดิ
เวลาเหลือสิบนาที
อภิศักดิ์สายกระสุนทีมโบนัสจะเจอกับสมโภชยอดยิ่งคนมีหนามครับสมโภชยอดยิ่งนี่ ยอดยิ่งนี่สีเหลืองนะ สีเหลือง เป็นระดับแชมป์แถวหน้านะครับของภาคใต้เหมือนกัน แต่เจออภิศักดิ์สายกระสุนก็มาจากระยองนะครับมาจากระยอง ของการแข่งขัน อย่ากระพริบตานะครับต้องดูให้ดีดูแล้วนะสีเหลืองนะต้องระวังให้ดี
เฮียน้อย กับสมโภชยวดยิ่ง ทีมคนมีแล้วครับ เคยเบียดชิงแชมป์ประเทศไทยกันมาแล้ว ไล่ลงไปเรื่อยๆสมโภชยวดยิ่งตามมา หลุมนี้หลุมอันตรายแต่ก็ไม่เคยสะทกสะท้านจากการแข่งขันของ ว่าผ่านสนามฮัลโหลมาได้สุดยอด มีกำลัง แหมประชาก็ว่าตรงนั้นโหดแล้วมาเจอโหด โอ้โห มาเจอนี่สุดของ เอส เอส สุดท้ายนาน
โอ้นี่เป็นวัดทักษะการการเล่นสนามป่าเลยนะก็เพราะว่าการที่จะผ่านลำธารมหาโหดนี้ได้เนี่ยมันมี มีดินอ่อนเยอะมากกับใครเข้าผิดนี่เรียบร้อย
ผิดผิดลายผิดลู่นี่เรียบร้อยเลย
อ่า ใช่ ผิดลายเรียบร้อยซ้ำเดินก็เรียบร้อยอีก
ใช้คุณสมเกียรติยวดยิ่งเป็นไอ้มดเอ็กซ์สีชมพูโอ้โหแต่ จิวเล็กใส่เสื้อสีชมพูแต่สมเกียรติใส่เสื้อสีเหลืองรถสีชมพูไอ้เหี้ยงงไปหมดแล้วแต่ยังงงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะดูไอ้สีเหลืองจะขึ้นผิดคันอีกไหมทีเดียวกันแหละ
เมื่อกี้เฮียน้อยจะมี co-driver สองคนเลย
จะมาแย่งขึ้นด้วย
แน่นอน เฮ้ยมึงลงกูจะขึ้นว่ะไอ้รถใครวะ
มันจะไปด้วยเมื่อกี้นี้มันคงคงรู้นะ
ครับมันจะมีงงงอยู่เรื่อยเอาแล้วครับคู่นี้ดูที่ว่าใครไป
เออตัวเอง
สมเกียรติออกตัวก่อนเลย จิวเล็กตามมานิดๆ เหมือนกันเลยอย่าเขาวิ่งลัดสนามเป็นเด็ดขาด การรับผิดชอบนะ ตัวใครตัวมัน ลงไปแล้วในบ่อบ่อฮะลือโหดผ่านไปด้วยดีสมเกียรติเลือดยิ่ง จิวเล็กอัดไปเต็มที่จิวเล็กอัดเต็มที่ลงไปแล้ว มาแล้วเสียงหวยหวยมาแล้วโอ้โห นี่ใครเนี่ยสมเกียรติยอดยิ่งมาแล้วสมเกียรติยอดยิ่งมาปากหมอเป็นปากกระโห้มาเลยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยสมเกียรติยอดยิ่งแหม่มาปากปุ๊บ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 เหมือนปากกระโห้เลยชัดเจนแล้วคุณสมเกียรติยอดยิ่งนี่ชัดเจนมาแล้วแล้วจิวเล็กหายไปไหนจิวเล็กเราหายไปไหน สมเกียรติยอดยิ่งไม่รอแล้วนะจ๊ะป้ายใครป้ายมันโอ้โหมันมันจริงๆมาแล้ว สมโพธิยอดยิ่งยืนดูบุหรี่รอก่อนในสองพี่น้องตระกูลหยางโอ้โหสุดยอด นี่แหละครับ สมเกียรติยอดยิ่ง โอไดเวอร์